สวัสดีค่ะนักเรียน เห็นนะคะบางคนนั้นน่ะ ตื่นแต่เช้าเข้าเรียนกันตั้งแต่6 โมงกว่า ยังไม่ทันจะ7 โมงก็ เปิด e-learning กันแล้วนะคะ ขยันกันมากๆเลย ตื่นขึ้นมาแล้วอาบน้ำล้างหน้าล้างตา รักษาสุขอนามัยของตนเองนะคะ ทานข้าวให้เรียบร้อยแล้ว มาเข้าเรียนออนไลน์กันค่ะ การเรียนออนไลน์นั้นก็เรียนอยู่ที่บ้าน แต่เสมือนเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ดังนั้นวิชาใดมีงานนะคะ มีแบบฝึกหัด นะคะ มีการบ้านใดๆก็แล้วแต่ ทยอยทำให้ครบนะคะ งานจะได้ไม่ค้าง เพราะถ้างานค้าง นักเรียนก็จะเหนื่อยในการที่ต้องมาเร่งรีบทำ แต่ถ้าเราทำไปทุกๆวันนะคะ ตามตารางเรียนเราก็จะไม่เหนื่อยกันเลยจริงไหมคะ วันก่อนเราเรียนเรื่องคำราชาศัพท์ หมวด ร่างกายและหมวด อวัยวะไปแล้วนะคะเรื่องเดียวกันเนาะร่างกายกับอวัยวะ อีกหนึ่งหมวดคือหมวดเครือญาติใช่ไหมคะนักเรียนพอจะจำคำต่างๆเหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อ นะคะคำราชา วันนี้นะคะ หมวดคำนามนะคะราชาศัพท์หมวดคำนามที่เกี่ยวข้องกับหมวดเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ต่างๆ ที่เราจะใช้กับพระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ คำแรกค่ะพระ คำนี้อ่านว่ากรอแอแกรนะคะพระแกร พระบัญชรแปลว่าหน้าต่าง ส่วนใหญ่เราเจอคำว่าพระบัญชรมากกว่าส่วนคำว่าพระแกรนั้นนะเราจะเจอในบทร้อยกรองนะคะพระทวารคือประตูพระเขนยคือหมอนหนุนศีรษะนะคะพระขนนคือหมอนอิง นะ พระวิสูตรคือมุ้งหรือม่านพระแท่นบรรทมคือเตียงนอนผ้าคลุมบรรทมก็คือผ้าห่มนอนนะคะ พระภูษาสัพพระองค์คือผ้าเช็ดตัวฉลองพระเนตรคือแว่นตาค่ะท่านพระกรคือไม้เท้า รัดพระองค์คือเข็มขัด ทองพระกรคืออะไรคะกำไลมือใช่ค่ะฉลองพระหัตถ์ช้อนก็คือช้อนคำว่าพระหัตถ์คำเดียวแปลว่ามือดังนั้นถ้าเราต้องการพูดถึงช้อนเราจะใช้คำว่าฉลองพระหัตถ์ช้อน ดังนั้นถ้าพูดว่าฉลองพระหัตถ์ส้อมก็คือส้อมที่คู่กับช้อนนั่นเองนะคะ ฉลองพระบาทคือรองเท้าแต่ถ้าใช้คำว่าถุงพระบาทเมื่อไหร่จะหมายถึงถุงเท้าค่ะ พระศรีคือหมากพระโอสถคือยา พระสุธารสชาคือน้ำชา พระสุพรรณราชคือกระโถนใหญ่ พระสุพรรณสีคือกระโถนเล็ก พระธรรมรงค์คือแหวน พระหัตถภัณฑ์คือสร้อยข้อมือ พระโอสถมวลคือบุหรี่นะคะ เรามาดูรูปบางนะคะ รูปที่ เป็นชื่อ เกี่ยวข้องกับคำราชาศัพท์หมวดเครื่องใช้นะคะ ผ้าคลุมบรรทมคือผ้าห่มใช่ไหมคะ ผ้าคลุมเตียงผ้าห่มนอนค่ะนะคะ พระอู่คือเตียง แต่ถ้าเป็นคำว่าพระแท่นเมื่อไหร่ก็คือ เตียงนอนหรือพระแท่นบรรทมนั่นเองนะคะ พระสางคือหวี พระฉายคือกระจก พระกุณฑลคือ ตุ้มหูนะคะ พระกรดคือร่มค่ะ พระทวารประตู นะคะ พระภูษาทรงคือเสื้อผ้าเอง พระสุธารสคือน้ำดื่ม ถ้าพระสุธารสชาจะหมายถึงน้ำชานะคะ ความต่างกัน เพิ่มคำว่าชาเข้าไปก็กลายเป็นน้ำชาไปแล้ว พระโอสถคือยา แต่ถ้าพระโอสถมวลเมื่อไหร่ คือบุหรี่ใช่ไหมคะ พระมาลา หมวกค่ะนะคะ คุณครูขาคำที่ใช้กับพระภิกษุกับสามเณรเหมือนกันใช่ไหมคะ เหมือนกันจากหมายความว่าคำที่เราใช้กับพระภิกษุและสามเณรจะเหมือนกัน แต่จะต่างจากคำที่เราใช้กับ พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ คุณครูครับแล้วคำที่ใช้กับพระภิกษุและสามเณรเป็นอย่างไรครับคุณครู คำที่ใช้กับพระสงฆ์นะคะทำไมเรามีการใช้คำราชาศัพท์กับพระสงฆ์ก็เพราะว่าพระหรือภิกษุนั้นน่ะ ถือว่าเป็นบุคคลที่สืบทอดพระพุทธศาสนา ทั้งพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้บรรดาพุทธศาสนิกชนนั้นปฏิบัติแต่ความดีละเว้นความชั่ว ซึ่งจะทำให้เรามีความผาสุกในหมู่คณะนะคะ ดังนั้นเราจึงมีถ้อยคำที่ใช้กับพระภิกษุกำหนดเอาไว้ โดยเฉพาะเลยค่ะนะคะ เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าได้รับการเคารพนับถือจากบุคคลทั่วๆไปนั่นเอง ข้อสังเกตนะคะนักเรียนคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์จะแตกต่างจาก คำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระเจ้าแผ่นดินนะคะ ก็คือ สำหรับพระสงฆ์นั้นนะไม่ว่าบุคคลอื่นจะพูดกับท่าน หรือกล่าวถึงท่าน หรือเมื่อท่านจะพูดเองก็ตาม จะใช้คำศัพท์เดียวกันค่ะ อย่างเช่นคำว่าอาพาธคำว่า ฉันภัตตาหาร อาพาธแปลว่าป่วย ฉันภัตตาหารก็แปลว่า รับประทานอาหารนั่นเองนะคะ คำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระภิกษุถือว่าเป็นภาษาพิเศษที่เราจะใช้ต่างจากบุคคลทั่วไป เราใช้คำว่าถวายนะคะกับพระสงฆ์พระภิกษุ บุคคลทั่วไปใช้คำว่ามอบให้ อาพาธบุคคลทั่วไปหมายถึงเจ็บป่วยนะคะฉันภัตตาหารบุคคลทั่วไปใช้ว่ากินอาหารรับประทานอาหาร จำวัดคนทั่วไปใช้ว่านอน สงฆ์บุคคลทั่วไปใช้คำว่าอาบน้ำทำวัดบุคคลทั่วไปใช้คำว่าสวดมนต์ มรณภาพบุคคลทั่วไปใช้คำว่าตายหรือถึงแก่กรรมดังนั้นคำทางด้านซ้ายมือทางด้านนี้นะคะเป็นคำพิเศษที่เราใช้กับพระสงฆ์นั่นเองส่วนความหมายอยู่ทางด้านขวามือนะคะ คำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์และสามเณรนะคะ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งสรงน้ำคืออาบน้ำ ฉันคือรับประทาน จำวัดคือนอนประเคนคือถวายนิมนต์คือเชิญปรงผมคือโกนผมทำวัดสวดมนต์ค่ะนมัสการไหว้ครองผ้าคือแต่งตัว ปัจจัยคือเงินอย่างเช่นเราบอกว่า เราถวายปัจจัยแด่พระภิกษุสงฆ์แสดงว่าเราถวายเงินใช่ไหมคะเราให้เงินพระสงฆ์นั่นเองพระสงฆ์กำลังทำวัดก็คือพระสงฆ์กำลังสวดมนต์คุณพ่อนิมนต์พระสงฆ์ นะคะก็หมายถึงคุณพ่อเชิญพระสงฆ์เชิญไปไหนล่ะคะเชิญมา รับบาตรนะคะ นอกจากคำราชาศัพท์แล้วยังมีคำสุภาพใช่ไหมคะใช่จ้าแล้วคำสุภาพเป็นอย่างไรหรือครับคุณครู คำสุภาพนะคะ เดิมเป็นคำที่คิดขึ้นเพื่อเลี่ยงคำหยาบคำที่ไม่สมควรใช้กราบบังคมทูลพระมหากษัตริย์ค่ะ ปัจจุบันคำสุภาพหมายถึงคำที่ได้ยินแล้วน่าฟังชวนฟังเป็นถ้อยคำที่เหมาะสมคำที่ไม่หยาบคายเหมาะสม นะคะ ใช้กับบุคคลทั่วไปหรือตามฐานะของบุคคลดังนั้นสรรพนามต่างๆที่เราใช้กันเราก็ควรพูดให้สุภาพนะคะ ตัวอย่างคำสุภาพค่ะอีกาเป็นกาหรือนกกาหอยอีรมเป็นหอยนางรมขนมขี้หนูเป็นขนมทรายดอกสลิดเป็นดอกขจรปลาช่อนเป็นปลาหางนะคะคำสุภาพเหล่านี้บางคำเรายังใช้กันอยู่ใช่ไหมคะอย่างเช่นหอยนางรมรู้จักใช่ไหมคะตลาดนางเลิ้งแล้วก็ดอกขจรค่ะ คำสุภาพนั้นนะคะ เป็นการ ใช้คำที่ไม่ใช่คำหยาบนะคะ ได้ยินได้ฟังแล้วน่าสนใจไม่เป็นคำที่ห้วนคำที่กระด้างนะคะ ไม่สั้นเกินไป และเป็นคำที่พูดผวนแล้วจะไม่หยาบอะค่ะ เราจะไม่ผวนกันนะคะนะ อย่างที่เห็นตรงนี้นะคะ เราจะไม่เรียกว่าถั่วงอกเราจะเรียกว่าถั่วเพาะ เราจะเรียกเขาว่าผลอุริศเรียกสิ่งนี้ว่ากระบือ เรียกสิ่งนี้ว่าสุกร เรียกสิ่งนี้ว่า สุนัขนะคะ ส่วนเจ้านี้เราเรียกว่าวานอน และเจ้าตัวนี้ วิลา วิลาแปลว่า แมวนะคะ แต่เราต้องใช้ให้เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ ไม่ใช่ว่าไปตลาดแล้วไปบอกว่า ขอซื้อผลอุริศ1ผลค่ะ ซื้อสุกร1กิโลค่ะ แม่ค้าคงมองหน้าเราแบบงงๆนะคะนักเรียน มาดูภาพกันนะคะ สิ่งแรกไข่ใช่ไหมคะคำสุภาพเรียกว่าฟองไข่ ตัวที่2เราเรียกเขาว่าวานอนนะคะ ตัวที่3เราเรียกเขาว่าโค สิ่งนี้ค่ะเรียกว่าครกตีพริกค่ะ สิ่งนี้เราเรียกว่าไม้ตีพริก และ ศิลา ศิลาคืออะไรคะ ก้อนหินค่ะนะคะ หินก็คือศิลาเอง ปลาที่เห็นอยู่ เราเรียกกันว่าปลาสลิดใช่ไหมคะคำสุภาพคือปลาใบไม้ รูปที่เห็น ปลาไหลค่ะ เราเรียกเขาว่าปลายาว ปลาช่อนนะคะ เรียกว่าปลาหาง และเจ้าตัวนี้ค่ะ จิตรจุนก็คือเต่านั่นเองค่ะ ปลีกล้วย หัวปลี ผักรู้นอนก็คือผักกระเฉด ดอกขจรคือดอกสลิดและผักทอดยอดคือผักบุ้งนักเรียนคะถึงแม้ว่าเขาจะมีชื่อว่าดอกสลิด นะคะ อีกชื่อหนึ่งคือชื่อเดิม แต่เราต้องรู้นะว่ามันคนละเรื่องกับปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดเรียกว่าปลาใบไม้ แต่ดอกสลิดเรียกว่าดอกขจร ผักรู้นอนก็คือผักกระเฉดสังเกตค่ะ ถ้านักเรียนที่ช่างสังเกตจะเห็นเลยว่า ผักกระเฉดที่ยังไม่นำไปทำให้สุกนั้นด้วยความร้อนนั้นน่ะ ถ้าเราไปสะกิดเขานิดหนึ่งเนี่ย ใบเขาจะหุบเขาจะนอนค่ะ เราจำง่ายๆว่านี่คือผักรู้นอนนะคะ อาหารชนิดนี้ค่ะ ขนมสิคะต้องเรียกว่าขนม กล้วยบวชชีใช่ไหมคะ ชื่อเพราะๆของเขาคือนารีจำศีลค่ะ ขนมตาลเรียกว่าขนมทองฟู ขนมขี้หนูเรียกว่าขนมทรายค่ะนะคะ นักเรียนคะเป็นยังไงบ้าง คำราชาศัพท์และคำสุภาพนะคะ ถึงแม้ว่าคำราชาศัพท์นั้น โอกาสที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันของเราจะมีน้อยก็ตามนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นการสะท้อนให้เห็นถึง วัฒนธรรมอันดีงามของไทย ว่าเรานั้นเป็นคนเป็นชาติที่มีความประณีตละเอียดอ่อนในเรื่องของภาษาอย่างยิ่ง มีความหลากหลายในการใช้คำ เราจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราเป็นเจ้าของภาษา เราต้องใช้ให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับกาลและเทศะนะคะ เราจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รู้ภาษา ผู้ที่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยเรา ดังนั้นเราทุกคนต้องพูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพไพเราะ คำสรรพนามที่ใกล้ตัวที่สุด เป็นสิ่งที่นักเรียนของครูยังพูดได้ไพเราะกันอยู่ ขอให้รักษาความดีต่างๆเหล่านี้ไว้นะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว นักเรียนไปทำแบบทดสอบออนไลน์กันนะคะ อย่าลืมว่าลงชื่อเข้าเรียนทุกครั้ง และทำแบบทดสอบทุกครั้งแล้วต้องกดส่งด้วยนะคะ มิฉะนั้นครูจะมองไม่เห็นเลยค่ะว่านักเรียนได้ เข้าใจในเนื้อหาต่างๆเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนได้เข้ามาเรียนกันแล้วหรือยัง ไม่ใช่กดลงชื่อแล้วไม่เข้าเรียนนะคะ ครูสามารถตรวจสอบได้นะคะ ว่านักเรียนใช้เวลาเรียนจริงจังกันแค่ไหนนะคะ ก่อนจากกันครูขอหวังว่านักเรียนทุกคนจะสนุกกับการเรียนออนไลน์นะคะ และทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะคะ คิดถึงทุกๆคนค่ะ แล้วเจอกันในบทเรียนต่อค่ะ สวัสดีค่ะ